พิฆาตเสือเก่าตอนที่หนึ่ง กองโจรเชิ้ตดำเปรียบเสมือนรังผึ้งรังหนึ่งเมื่อถูกทำลายรังพวกผึ้งก็แตกระสานซ่านเซ็นหลบหนีเอาตัวรอดแต่แล้วก็รวมกำลังสร้างรังขึ้นใหม่ยึดพระนครหลวงเป็นแหล่งทำมาหากินเพราะปลอดภัยกว่าอยู่ต่างจังหวัดเนื่องจากกรุงเทพมีประชากรหนาแน่นยากที่เจ้าพนักงานจะสืบสวนค้นหารังของเชิ้ตดำ อันหนึ่งในพระนครนี้เต็มไปด้วยพ่อค้าข้าหบดีหน้าเลือดที่ทำนาบนหลังคนจนซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องตกเป็นเหยื่อของเชิ้ตดำทั้งสิ้น บัดนี้เสือใบได้เพ่งเล็งบรรดาข้าราชการทุจริตประเทศของเรามีข้าราชการที่เปรียบเสมือนมอดชัยถุงเงินของชาติเป็นจำนวนมากเขาใช้ตำแหน่งหน้าที่ของพวกเขากอบโกยเงินของชาติเข้ากระเป๋าด้วยเล่ห์เหลี่ยมร้อยแปดบางคนก็ช่วยเหลือชาวต่างชาติในด้านการค้าเป็นต้นว่าช่วยให้มีการนำข้าวและสินค้าที่ทางราชการควบคุมออกนอกประเทศช่วยให้ได้รับการประมูลสร้างอาคารสถานที่อาคารอันสำคัญสำคัญช่วยให้พ้นความผิดจากประมวลรัชดากรช่วยให้มีการตั้งซ่องการพนันโดยเสรี ความชั่วของข้าราชการทุจริตเหล่านี้เป็นเหตุให้ชาติไทยเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปไม่ได้พ่อค้าสำคัญยังยิ้มกลิ่มเพราะผลกำไรจากการค้าเกินควรการครองชีพของพี่น้องชาวไทยที่ยากจนไม่ดีขึ้นกว่าเก่าราคาอาหารสดและอาหารแห้งแพงลิบชนต่างด้าวเท่านั้นที่กินอาหารมีประโยชน์แก่ร่างกายส่วนคนไทยยังต้องกินน้ำพริกผักต้มตลอดมา สายลับของเสือใบกระจายทั่วพระนครหลวงสืบสวนหาหลักฐานในการกินและการโกงของข้าราชการที่มีตำแหน่งสูงกระทั่งปรากฏในบัญชีเชิ้ตดำหลายต่อหลายคนเสือใบประกาศอย่างเปิดเผยเมื่อเช้าวันจันทร์นี้ใบปลิวโฆษณาของเสือใบซึ่งพิมพ์ด้วยเครื่องอัดสำเนาโรเนลถูกปิดทั่วทุกแห่งหนในตอนรุ่งอรุณของวันนั้นมีข้อความปรากฏว่ากองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของเสือใบจะเริ่มสังหารข้าราชการทุจริตต่อไป แน่นอนละหลังการประกาศของเชิ้ตดำแพร่ไปทั่วนครหลวงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายต่อหลายคนร้อนตัวกลัวตายไปตามๆกันเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัวสันหลังวาดจึงต้องหวาดเกรงเป็นธรรมดาอยู่เอง ทุกคนพากันสาปแช่งขุนโจรผู้นี้และนึกภาวนาขอให้เสือใบต้องสิ้นชีวิตด้วยน้ำมือเจ้าหน้าที่โดยเร็วแต่บรรดาข้าราชการที่สุจริตตลอดจนประชาชนต่างยกมือท่วมหัวสดุดีเสือใบข้าราชการทั้งหลายที่รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถึงแม้เขาจะมีตำแหน่งใหญ่โตเงินเดือนของเขาที่ได้รับก็ไม่ได้มากมายเกินไปพอเลี้ยงครอบครัวไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งรัฐมนตรีบางท่านถึงกับต้องขายของเก่าเพราะเงินของท่านไม่เพียงพอและท่านรักประเทศชาติรักเกียรติยศของท่านท่านไม่ยอมทุจริตแต่ข้าราชการส่วนมากที่เคยมีอดีตยากจนมีหนี้สินรุงรังต้องเช่าบ้านเขามาบัดนี้กลับกลายเป็นเศรษฐีมีตึกมีเนื้อที่ดินอันกว้างใหญ่ราวกับวังเจ้านั่งรถยนต์เก๋งราคาร่วมแสนมีเงินทองใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะโกงนั่นเองหรือมิฉะนั้นจะได้รับมรดกจากบรรพบุรุษของเขาเป็นแน่ เสือใบจึงต้องปราบด้วยวิธีการยิงทิ้งเพื่อประเทศชาติแถลงการของเชิ้ตดำซึ่งตำรวจถือว่าเป็นใบปลิวเถื่อนเป็นเหตุให้ข้าราชการบางคนถึงกับรีบลาออกจากราชการหลบหนีไปต่างประเทศทันทีทุกคนรู้ดีว่าเสือใบจอมโจรต้องทำตามคำมั่นสัญญาของเขาเสมอ เหยื่อรายแรกของเขาคืออธิบดีกรมหนึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งท่านผู้นี้เมื่อสามปีที่แล้วมาเคยเป็นคนเดินถนนมาบัดนี้ท่านสามารถซื้อที่ดินและปลูกตึกใหญ่อยู่ทางบางกะปิมีรถยนต์เก๋งขนาดใหญ่สองคันส่งบุตรธิดาสามคนไปศึกษาวิชาการต่างประเทศทั้งที่เงินเดือนของอธิบดีก็ไม่มากมายอะไรและตระกูลท่านอธิบดีผู้นี้ปรากฏเป็นชาวชนบทที่ยากจน นายจรูญวิสุทธิขามคือนามของอธิบดีผู้นี้ในที่ประชุมของพวกโจรเชิ้ตดำเสือใบเสนอความเห็นว่าเขาจะส่งสมุนเขาไปดักยิงท่านอธิบดีผู้เป็นตัวแทนของคนต่างชาติผู้นี้ที่หน้าบ้านของท่านแต่สิริรองหัวหน้าเชิ้ตดำค้านว่าควรขู่เข็นเอาเงินจากนายจรูญดีกว่าเพราะจะได้นำเงินมาแจกจ่ายให้พี่น้องที่ยากจนสิริชี้แจงอย่างน่าฟังท่านอธิบดีผู้นี้มีเงินในธนาคารหลายล้านหากเชิ้ตดำจะส่งจดหมายไปขอเงินใช้สักสามแสนนายจรูญคงรีบจ่ายให้เราโดยดีดังนั้นจึงควรไว้ชีวิตนายจรูญเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือคนจนดีกว่าในที่สุดขุนโจรก็เห็นชอบด้วยเขาเขียนจดหมายขึ้นหนึ่งฉบับส่งไปทางไปรษณีย์ถึงนายจรูญวิสุทธิคามมีข้อความสำคัญว่าเชิ้ตดำได้สืบสวนความจริงแล้วว่านายจรูญมีเงินในธนาคารถึงเจ็ดล้านความมั่งมีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นนี้ก็เนื่องมาจากนายจรูญช่วยเหลือพ่อค้าต่างชาติใช้ตำแหน่งหน้าที่กอบโกยเงินเข้ากระเป๋าเชิ้ตดำจำเป็นต้องขอผลประโยชน์จากเงินทุจริตของท่านผู้นี้เป็นเงิน สามแสน บาทเพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้แก่คนจน เขาส่งสมาชิกคนหนึ่งไปพบอธิบดีเพื่อขอคำตอบผลที่ได้รับคือสมุนโจรของเขาถูกจับคนในบ้านรุมกันซ้อมกระทั่งเจ้าพันหรือเจ้านกเล็กสมุนคนโปรดของเสือใบถึงกับสลบถูกนำตัวส่งมอบเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เมื่อเจ้านกเล็กหายไปสิริรีบออกจากบ้านพักมุ่งตรงไปยังบ้านนายจรูญแล้วสืบทราบจากคนแถวนั้นจึงทราบว่าท่านอธิบดีได้ให้คนในบ้านจับสมุนของเสือใบไว้คนหนึ่งแล้วนำตัวส่งสถานีตำรวจแล้วสิริรีบกลับมารายงานให้ขุนโจรทราบทันทีดีแล้วเสือใบพูดเสียงหนักแน่นและค่อนข้างดังคุณจรูญต้องการลองดีกับผมผมสงสารไอ้นกเล็กมากแต่ผมเชื่อเหลือเกินเป็นตายอย่างไรไอ้นกเล็กคงไม่ยอมสารภาพกับตำรวจว่าสำนักเราอยู่ที่นี่กรรมของมันผมต้องส่งเสียมันตลอดเวลาที่มันติดคุกแต่คุณจรูญไม่มีปัญหาอะไรเขาต้องตายแน่คุณสิริถึงเวลาแล้วคุณกับผมต้องร่วมตายกันอีก <laughs> ผมพร้อมแล้วครับพี่ใบบัญชามาเถอะจะให้ผมทำอย่างไรสิริพูดพลางหัวเราะพลางขุนโจรมีอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อยคืนนี้คุณกับผมและบุหลงบุกเข้าบ้านนายจรูญสำหรับบุหลงเขาหันมาทางเมียรักของเขาที่ยืนข้างๆพี่ต้องการให้หนูไปนั่งเฝ้ารถของเราเท่านั้นบุหลงยิ้มให้เขา ทำไมพี่ไม่เอาลูกน้องไปด้วยล่ะคะพี่กับคุณสิริสองคนจะทำงานได้สะดวกเหรอหนูเชื่อว่าทางตำรวจคงส่งกำลังไปคุ้มครองท่านอธิบดีเป็นแน่เพราะเขาต้องคิดว่าอย่างไรเสียพี่ใบคงเล่นงานอธิบดีเนื่องจากนายพันถูกจับแน่นอนบุหลงตำรวจต้องไปรักษาบ้านคุณจรูนแต่คุณจรูนไม่ใช่คนสำคัญของประเทศเป็นแต่เพียงอธิบดีเท่านั้นไม่ใหญ่โตอะไรตำรวจที่ไปรักษาการคงมีเพียงคนเดียวหรือสองคนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอะไรที่พี่ต้องพาบริวารของเราไปด้วยสามคนก็พอแล้วพี่จะเข้าปล้นนายจรูนอย่างแนบเนียนที่สุดจะพยายามไม่ใช้อาวุธเลยเว้นแต่มีความจำเป็นเกิดขึ้น สิริพูดเสริมเตรียมการได้แล้วครับพี่ใบ <laughs> ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกน้องชายคืนนี้ผมแต่งตั้งตัวผมเองเป็นพันตำรวจโทสมมุติว่าเป็นรองผู้บังคับการกองปราบหรืออะไรก็ได้ส่วนคุณผมให้เป็นนายร้อยตำรวจโทแล้วกันเป็นนายตำรวจติดตามผมสิริอมยิ้มแต่ว่านายจรูนเป็นข้าราชการชั้นอธิบดีนะครับพี่ใบเขาอาจรู้จักนายตำรวจในตำแหน่งที่พี่ใบอ้างกับเขา คุณโจรยกมือขวาตบบ่าผู้ช่วยเขา ไม่มีอะไรน่าวิตกหรอกนะเขาเป็นข้าราชการพลเรือนคงไม่รู้จักนายตำรวจกี่คนหรอกแล้วก็นายตำรวจเดี๋ยวนี้ราวกับดอกเห็ดตำรวจด้วยกันยังไม่ใคร่รู้จักกันเลยการปล้นและสังหารคุณจรูนไม่ใช่งานที่ยากลำบากอะไรเท่าที่เราสืบทราบมาท่านอธิบดีผู้นี้ไม่ชอบสังคมแต่ชอบเมียเด็กกำลังคลั่งกล้วยไม้หมกตัวอยู่แต่ในบ้านนิสัยเป็นคนขี้ขลาดกลัวตายเมื่อสมัยสงครามเคยป่วยเป็นโรคเส้นประสาทครั้งหนึ่งเพราะถูกระเบิดตกข้างๆบ้านทางวงเวียนเล็กธนบุรีแต่เวลานั้นนายจรูนเป็นข้าราชการชั้นโทที่สวมเสื้อปุปะโชควาสนาช่วยเขาได้ตำแหน่งใหญ่โตมีโอกาสโกงอย่างสะบั้นไอ้หมอนี่แหละตัวคอร์รัปชันสำคัญ ต่อจากนั้นทั้งสามก็ปรึกษาหารือและกำหนดการจะเข้าปล้นบ้านนายจรูนในคืนวันนี้ รถเก๋งสีดำคันหนึ่งแล่นฝ่าความมืดมาทางถนนเพลินจิตข้ามทางรถไฟเข้าเขตถนนสายกรุงเทพสมุทรปราการแสงไฟหน้ารถส่องสว่างจ้าไปไกล เสือใบมาแล้วเขาแต่งเครื่องแบบนายพันตำรวจโทนั่งเคียงคู่บุหลงอยู่ตอนหลังรถส่วนผู้ช่วยเขาแต่งร้อยตำรวจโทสองเสือท่าทางภูมิฐานราวกับนายตำรวจจริงรถเก๋งจอมโจรเลี้ยวซ้ายมือเข้าไปในซอยแห่งหนึ่งลึกเข้าไปจนสุดตรอกสิริบังคับรถให้หยุดนิ่งเข้าเกียร์ถอยหลังกลับรถนำรถย้อนออกมาอย่างแช่มช้าทั้งสามคนไม่ได้พูดอะไรกันเลยกระทั่งรถแล่นผ่านหน้าบ้านใหญ่แห่งหนึ่งสิริหันมาพูดกับขุนโจรเบาๆ บ้านนี้แหละครับพี่ใบ จอมโจรพยักหน้ารับทราบขับเลยเข้าไปก่อนแล้วหยุดที่เสาไฟฟ้าข้างหน้าสิริปฏิบัติตามคำสั่งเขานำฮัสสันแล่นผ่านหน้าบ้านอธิบดีไปแสงไฟฟ้าที่หน้าประตูใหญ่หน้าบ้านส่องสว่างเสียงวิทยุในตึกดังกังวานออกมาข้างนอกฮัสสันสีดำหยุดนิ่งข้างรั้วบ้านใหญ่อีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่มืดห่างจากหน้าบ้านนายจรูนราวสามสิบเมตร คุณโจรยกมือจับคางบุหลงบีบเบาๆแล้วยิ้มให้หล่อนหนูอยู่เฝ้ารถนะจ๊ะทอมสันอยู่ที่เท้านี่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหนูแก้เหตุเฉพาะหน้าตัดสินใจเอาเองเลย หล่อนถอนใจหนักๆมองดูเขาด้วยความเป็นห่วงโชคดีนะคะ เสือใบเปิดประตูก้าวลงจากรถในเวลาเดียวกันผู้ช่วยเขาก็ลงมายืนอยู่ข้างๆเขาในมือของสิริมีกระเป๋าเอกสารแต่ว่ามันไม่ได้บรรจุเอกสารอะไรนอกจากลูกระเบิดมือหนึ่งลูกปืนพกบรรจุกระสุนพร้อมอีกหนึ่งกระบอกพร้อมด้วยกระสุนปืนพกอีกมากมายไงคุณสิริท่าทางผมเหมือนนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไหม <laughs> เหมือนจะครับเหมือนมากทีเดียวงั้นเหรอแต่ผมคิดว่าผมคล้ายพลตำรวจจราจรรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งหมอนั่นไว้หนวดเหมือนผมมากหน้าตาก็คล้ายกัน <laughs> แล้วต่างคนก็ต่างหัวเราะกันสองนายตำรวจปลอมพากันเดินตรงไปยังบ้านของอธิบดีจรุนวิสุทธิคามประตูหน้าบ้านไม้สักแบบทันสมัยสูงหกฟิตเศษมีประตูช่องเล็กหนึ่งประตู คุณโจรเอื้อมมือกดกริ่งไฟฟ้ายืนรออยู่สักครู่ก็มีเสียงห้าวๆของใครคนหนึ่งร้องถาม ใคร เสือใบตอบทันทีตำรวจ มีเสียงถอดกลอนแล้วประตูบานเล็กก็เปิดออกผู้ที่เปิดประตูเป็นพลตำรวจในเครื่องแบบถือสเตนอยู่ในมือข้างหลังเขามีพลตำรวจอีกคนถือคาบายเตรียมพร้อมเสือใบพาผู้ช่วยเขาเข้ามาในบ้านพลตำรวจทั้งสองรีบกระทำความเคารพทันทีคุณโจรยกมือวันทยาหัตถ์ตอบ ท่านอธิบดีอยู่ไหมเขาถามห้วนๆอยู่ครับท่านลงมาคุยกับพวกผมเพิ่งขึ้นบนตึกเมื่อสักครู่นี้เองครับอ๋อสารวัตรเขาส่งกำลังมากี่คนสองคนเท่านั้นครับบ้าก็ฉันโทรไปสั่งเขาเมื่อตอนเย็นให้ส่งมาห้าแค่สองคนเท่านี้ถ้าพวกเชิ้ตดำบุกเข้ามาจะสู้มันได้เหรอไปขึ้นบนตึกก่อนใส่กลอนประตูด้วยเราเรียนท่านอธิบดีว่าฉันรองผู้บังคับการกองปราบต้องการมาดูสถานที่และเยี่ยมท่านอธิบดีด้วย พลตำรวจทั้งสองยืนตรงคนหนึ่งจัดแจงใส่กลอนประตูอีกคนรีบเดินตรงไปยังตัวตึกใหญ่จอมโจรหันมายิ้มกับผู้ช่วยเขาแล้วเดินทอดน่องเรื่อยไปตามถนนโรยกรวด ชายสูงอายุรูปร่างค่อนข้างอ้วนคนหนึ่งท่าทางภูมิฐานแต่งกายลำลองอย่างอยู่กับบ้านเดินตามพลตำรวจยามออกมาจากห้องโถงอย่างรีบร้อนท่านผู้นี้คือนายจรุนนั่นเองเสือใบกับสิริตั้งชิดเท้าตรงยกมือวันทยาหัตถ์ สวัสดีครับคุณโจรพูดยิ้มยิ้มท่านอธิบดีรีบกระพุ่มมือไหว้ตอบ สวัสดีครับคุณเชิญในห้องรับแขกเถอะเห็นคุณแล้วกำลังใจผมดีขึ้นเป็นกองได้ยินเสียงกริ่งตอนแรกเสียขวัญนึกว่าไอ้ใบซะอีก <laughs> จอมโจรหัวเราะถอดหมวกแล้วพูดอย่างนอบน้อมไอ้ใบมันไม่โง่เขาปล้นบ้านท่านอธิบดีตอนหัวค่ำอย่างนี้หรอกครับท่านไม่ควรวิตกให้มากทำใจให้สบายเถอะครับผมขอรับรองความปลอดภัยของท่านหากท่านอธิบดีเป็นอะไรไปผมลาออกจากนายตำรวจทันที จรุนค่อยมีสีหน้าแช่มชื่นขึ้นบางเสือใบพาสิริก้าวขึ้นบันไดตึกทั้งสองสำรวมกิริยามารยาทเรียบร้อยท่านอธิบดีพาเข้าไปในห้องรับแขกอันหรูหราสิริวางทอมสันลงบนตักส่วนเสือใบมีรีวอลเวอร์เก้ามมอยู่ในกระเป๋ากางเกงเพียงกระบอกเดียว ตำรวจยามเขาบอกคุณจะมาดูสถานที่ท่านอธิบดีพูดยิ้มยิ้มถูกแล้วขอรับพรุ่งนี้ผมจะสั่งถอนกำลังตำรวจท้องที่แล้วจะส่งตำรวจกองปราบหกนายมาคุ้มครองท่านบ้านท่านต้องมีตำรวจอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงผลัดเปลี่ยนกันแต่ว่าผมอยากตรวจดูสถานที่ห้องหับต่างๆบนตึกให้ทั่วเสียก่อนเพราะถ้าเกิดปะทะกันตำรวจของผมจะได้ทราบทางหนีทีไล่รู้ว่าห้องไหนเป็นห้องสำคัญของท่าน แล้วเขาก็ผายมือมาทางสิริ นี่คือร้อยตำรวจโทสิทธิศักดิ์แห่งกองสันติบาลครับผมจะส่งเขามาประจำบ้านท่านทุกคืน ท่านอธิบดีหันมายื่นมือให้สิริจับขอบคุณมากคุณสิทธิศักดิ์ผมเชื่อว่าถ้าไอ้ใบหักหานเข้ามาเล่นงานผมไอ้ใบไม่พ้นมือคุณแน่สิริอมยิ้มแน่นอนครับตำรวจของกระผมที่จะมารักษาการบ้านท่านอธิบดีนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเป็นตำรวจที่เคยผจญกับพวกเชิ้ตดำมาแล้วครับอ๋อดีทีเดียวคุณดื่มเสียหน่อยดีไหมตามสบายนะครับถือว่าเป็นกันเองเดี๋ยวผมให้เด็กมันเอาตาขาวและโซดาเย็นๆมาให้ ขอบคุณครับถ้าจะกรุณาให้ผมดื่มคอยผมตรวจดูสถานที่บนตึกนี้ก่อน คุณโจรพูดตัดบทอ้าวได้สิคุณเชิญเชิญเดี๋ยวผมพาคุณสำรวจให้ทั่วทั้งข้างล่างข้างบนเวลานี้ผมอยู่กับพวกคนรับใช้สองสามคนเท่านั้นเมียผมแก่ขี้ขลาดพาลูกเล็กไปอยู่บ้านคุณพ่อที่ทุ่งมหาเมฆ ต่อจากนั้นนายจรูญก็พาจอมโจรทั้งสองออกจากห้องรับแขกเลี้ยวเข้าห้องโถงพาขึ้นบันไดไปชั้นบนของตัวตึก ขอให้ผมตรวจห้องนอนท่านก่อนครับเพราะเป็นห้องสำคัญที่สุดตำรวจต้องสนใจให้มาก ท่านอธิบดีไม่พูดว่าอะไรนำเสือใบกับสิริตรงไปยังห้องส่วนตัวของท่านภายในห้องเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ใหม่เอี่ยมราคาแพงบ่งบอกถึงฐานะอันมั่งมีล้นเหลือของจรูญเตียงนอนสองเตียงตั้งอยู่เคียงกันตู้เสื้อผ้าโต๊ะแต่งตัวใหม่เอี่ยมทางขวาห้องยังมีตู้นิรภัยขนาดใหญ่ เชิญคุณตรวจตามสบายท่านอธิบดีพูดยิ้มยิ้มชี้มือไปที่หลังตู้ผมมีคาบายอยู่หนึ่งกระบอกกระสุนพร้อมแต่เกิดมาไม่เคยยิงคาบายสักที คุณโจรปราดไปที่ตู้หยิบคาบายและกระสุนออกพิจารณาดูสักครู่ก็บรรจุกระสุนเข้าลำกล้องในเวลาเดียวกันนั้นเองสิริเอื้อมมือปิดประตูใส่ก่อนท่านอธิบดีติดกับแล้วคาบายในมือขุนโจรถูกยกขึ้นใหม่ระดับหน้าอกจรูญ คุณจรูญ เสือใบพูดเสียงกล้าวอย่างโง่นักเลยครับผมไม่ใช่นายตำรวจดังที่คุณเข้าใจบัดนี้เสือใบจอมโจรและเสือสิริผู้ช่วยได้มาพบคุณแล้ว ท่านอธิบดีใจหายวาบเย็นวูบไปหมดทั้งตัวใบหน้าซีดสลดมองเห็นความตายปรากฏอยู่ข้างหน้าไม่มีใครอธิบายถูกว่าขณะนี้นายจรูญตระหนกตกใจสักเพียงไรท่านหันมาทางสิริแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นกระบอกทอมสันจ้องมาที่ร่างของตน ถ้าคุณยังไม่อยากตายโปรดอย่าส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นอันขาดสิริพูดอย่างดุดันเราก็ต้องทำตามคำสั่งเราไขตู้เซฟออกเดี๋ยวนี้ ท่านอธิบดีมีท่าทีราวจะเป็นลมเม็ดเหงื่อปรากฏทั่วใบหน้าเอาเอาเถอะครับนายจรูญพูดตะกุกตะกักคุณอยากได้อะไรเชิญเอาไปผมจะไม่ขัดขวางเลยขอแต่ชีวิตผมเท่านั้น อำนาจปืนทำให้ท่านอธิบดีพาสองเสือตรงไปยังตู้นิรภัยของท่านปลดพวงกุญแจออกจากเข็มขัดไขตู้เซฟออกในตู้เต็มไปด้วยเอกสารและธนบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทราวสิบมัดเสือใบตรวจค้นข้าวของในเซฟอย่างถี่ถ้วนเขายิ้มออกมาได้เมื่อแลเห็นเครื่องเพชรมากมายในกล่องกระทัดรัดซึ่งเป็นของคุณนายท่านอธิบดี ธนบัตรและเครื่องเพชรถูกลำเลียงออกจากตู้เซฟบรรจุในกระเป๋าเสื้อและกางเกงเสือใบจนหมดสิ้นจากนั้นเขาก็หันมาทางอธิบดีคุณจรูญผมทราบดีว่าคุณเป็นตัวแทนของพวกต่างชาติคุณใช้ตำแหน่งหน้าที่คุณโกงเงินของชาติเราหากินกับพวกพ่อค้าต่างชาติกระทั่งคุณมีฐานะเป็นเศรษฐีคนหนึ่งผมจำเป็นต้องสังหารคุณเสียนายจรูญตาเหลือกงันงกตกประมาเสือใบเสือใบครับโปรดอย่าฆ่าผมเลย <laughs> คนอย่างคุณเป็นภัยต่อประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นสมควรแล้วที่คุณต้องตายสิริมัดท่านอธิบดีไว้กับเก้าอี้ ผู้ช่วยเขาเดินมาที่หน้าต่างเปิดกระเป๋าเอกสารขึ้นหยิบเชือกเส้นเล็กๆออกมามันยาวประมาณสองเมตรสิริใช้มีดพับตัดออกเป็นสามท่อนแล้วบังคับให้นายจรูญนั่งลงบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่งเขามัดมือท่านอธิบดีติดกับเท้าแขนเก้าอี้ทั้งสองข้างแล้วมัดเท้าทั้งสองติดกันล้วงกระเป๋าหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ขึ้นมาผูกปากป้องกันไม่ให้ร้องขอความช่วยเหลือ คุณโจรแกล้งพูดกับผู้ช่วยเขาคุณสิริหากเราจะฆ่าคุณจรูญด้วยปืนของเราเสียงปืนอาจทำให้เราต้องปะทะกับตำรวจยามก็ได้ใช้วิธีฆ่าเงียบๆเถอะน้องชายส่งมีดพกของคุณมาให้ผมผมจะเชือดคอท่านอธิบดีเองแล้วผมจะสอนให้คุณดูว่าวิธีเชือดคอถ้าถูกหลอดลมแล้วจะตายทันทีไม่จำเป็นต้องให้เกิดแผลเวอะหวะสิริเดินตรงมาส่งมีดพกขาววับคมกริบให้เขาเสือใบวางคาบายลงบนโต๊ะถือมีดพกตรงรี่เขายืนเผชิญหน้าท่านอธิบดีในเวลาเดียวกันนี้เองนายจรูญได้พยายามดิ้นรนเพื่อช่วยตัวเองคำพูดของคุณโจรนั้นเขาได้ยินถนัดเขาเชื่อว่าอย่างไรเสียเสือใบคงเชือดคอเขาแน่และแน่ละเขาต้องตายอย่างน่าทุเรศน่าสยดสยองที่สุดจะร้องขอความกรุณาจากเสือใบหรือตะโกนขอความช่วยเหลือจากตำรวจยามก็พูดไม่ได้เสียแล้วเพราะผ้าที่ผูกปากเขาไว้แน่นขุนโจรแกล้งปั้นสีหน้าโหดเหี้ยมในตาทะมึงถึงน่ากลัว คุณจรูญเขาพูดเสียงคำรามและขยับมีดโอ้โหเสียผมเถอะผมจำเป็นต้องฆ่าคุณด้วยการเชือดคอความจริงมันทารุณสักหน่อยแต่มีดเล่มนี้คมมากทีเดียวครับผมเคยเชือดคอเหยื่อผมมาสองรายแล้วนึกถึงคุณพระคุณเจ้าให้ดีอย่าจองเวรจองกรรมผมเลย นายจรูญดิ้นรนเต็มที่ความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่เขาเหลือที่จะกล่าวในตาเขาเลือกลานหายใจทีเร็วจ้องมองดูมีดพกเล่มใหญ่ในมือขุนโจร คุณสิริ จิกหัวคุณจรูญดึงคอให้เงยขึ้นเราต้องรีบสังหารคุณจรูญเร็วที่สุด สิริอ้อมมาข้างหลังยกมือขวารวบผมนายจรูญกระชากศีรษะขึ้นนายจรูญรวบรวมกำลังดิ้นรนอีกครั้งเสือใบยกมีดแล้วใช้สันมีดกรีดคอท่านอธิบดีค่อนข้างแรงถูสันมือไปมาสองสามครั้ง นี่มันต้องเฉือนอย่างนี้คุณสิริหลอดลมขาดแล้วคุณเห็นไหมนั่น ท่านอธิบดีตกใจสุดขีดหัวใจท่านหยุดทำงานทันทีคอพับอยู่กับเก้าอี้สิริปล่อยมือออกรับมีดจากเสือใบพับเก็บเข้ากระเป๋า ตายแล้วคุณสิริหัวใจช็อกเพราะตกใจเกินควรละมั้งคุณโจรพูดยิ้มยิ้มแต่วิธีนี้รับรองได้ผลทุกรายผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการแพทย์เล่มหนึ่งนายแพทย์อังกฤษได้ทดลองประหารนักโทษด้วยการขู่เข็นจับนักโทษมัดกับเตียงผ่าตัดให้เห็นมีดที่จะใช้เชือดคอแล้วเอาผ้าผูกตาใช้ก้อนน้ำแข็งแหลมๆถูคอเจ้านักโทษประหารเจ้านั่นก็นึกว่าถูกเชือดคอจริงๆเลยช็อกตาย สิริมองดูร่างอธิบดีที่แน่นิ่งไม่ไหวติง วิธีนี้แยบคายมากทีเดียวครับไม่ต้องเสียกระสุนปืนและคนตายไม่เจ็บปวดอะไร <laughs> แต่ก็ไม่แน่นายจรูญอาจเพียงสลบไปเท่านั้นรอฟังข่าวพรุ่งนี้กลับเถอะคุณสิริแบ่งเอาเงินในกระเป๋าผมไปใส่กระเป๋าคุณบ้างสิมากมายเหลือเกินเดี๋ยวตำรวจสงสัยนะ อีกห้านาทีนั้นเองเสือใบกับผู้ช่วยเขาก็พากันออกมาทางหน้าตึกเมื่อเขาก้าวลงบันไดตำรวจยามสองคนรีบลุกขึ้นกระทำความเคารพเสือใบยกมือรับวันทยาหัตถ์ตอบแล้วกล่าวว่าอย่านั่งคุยกันอย่างนี้สิเว้ยควรจะเดินตรวจดูให้รอบบริเวณบ้านเดี๋ยวจะให้สารวัตรเขาส่งตำรวจมาเพิ่มอีกสองสามคนแกอย่าลืมนะถ้าอธิบดีกำลังตกอยู่ในระหว่างอันตรายไทใบมันพาพวกเชิ้ตดำบุกมาในบ้านนี้มันมาแน่รักษาหน้าที่เคร่งครัดหน่อย พลตำรวจทั้งสองยืนนิ่งเฉยมองดูเจ้านายด้วยความเกรงกลัวต่อจากนั้นเสือใบกับผู้ช่วยของเขาก็พากันเดินออกจากบ้านท่านอธิบดีโดยสวัสดิภาพการปล้นและการสังหารชีวิตท่านอธิบดีเป็นไปอย่างเงียบเชียบโชคชัยเป็นของเสือใบตามเคย